หลายคนเล่นเวทมาตั้งนาน แต่ยังสร้างกล้ามแล้วก็เผาไขมันไม่ได้ดีสักทีหนึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกวิธีการฝึกเวทอย่างไร ให้ตัวของ Human Growth Hormone หรือว่าฮอร์โมนแห่งการเติบโต มันพุ่งขึ้นสูงสุดอย่างที่คุณต้องการครับ สำหรับคนที่ออกกำลังกายหนักๆแบบผม สิ่งสำคัญไม่ใช่การฝึกหนักเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับ แต่มันคือเรื่องของการฟื้นตัว แล้วก็เรื่องของสมาธิที่เราจะใช้ในการฝึกของเราด้วยเช่นกัน นี่คือ Diip CBD Gummy ตัวช่วยของผมในการฟื้นตัวหลังออกกำลังกาย ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อลดความตึงเครียดทำให้ผมนอนหลับได้ลึกขึ้น ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น และถ้าต้องการการโฟกัสระหว่างฝึกที่มากขึ้นนี่เลยครับ Diip CBD Oil แค่หยดใต้ลิ้นก่อนออกกำลังกายทำให้รู้สึกสมาธิดีขึ้น และโฟกัสได้เต็มที่ ใครที่อยากฟื้นตัวไวโฟกัสดีทักมาได้ที่ Line @dip6pack ตอนนี้ได้เลยครับสวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะผมมาในคลิปนี้ผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกวิธีการเล่น weight training อย่างไร ให้เราสามารถสร้าง Human Growth Hormone หรือว่าฮอร์โมนแห่งการเติบโตเนี่ยได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับ หลายคนเข้าใจว่าการฝึก weight training เนี่ยนะครับจะกระตุ้นการสร้างตัวของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนก็คือฮอร์โมนเพศชายเป็นหลักใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วครับผมการฝึก weight training ได้ถูกระบบและถูกวิธีนะครับจะทำให้คุณสามารถกระตุ้นการสร้างตัวของ Human Growth Hormone ได้ตามธรรมชาติจริง และเพิ่มขึ้นสูงขึ้นด้วยครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในทุกๆปีครับผมหลังจากที่เราอายุ 30 ไปแล้วครับ ร่างกายจะมีการสร้างตัวของ Human Growth Hormone น้อยลงเรื่อยๆครับผมดังนั้นการออกกำลังกายแบบใช้แรงต้าน จึงมีความจำเป็นและมีความสำคัญในเรื่องของการกระตุ้นตัวของ Human Growth Hormone ให้เพิ่มสูงขึ้นครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณฝึกเวทผิดระบบ หรือว่าไม่ถูกวิธีครับผมการสร้างตัวของ Growth Hormone ก็จะขาดประสิทธิภาพลง และสุดท้ายคือเวลาที่คุณเล่นเวทไปนะครับผลลัพธ์ในเรื่องของการสร้างกล้าม แล้วก็การลดไขมันของคุณเนี่ยนะครับมันก็จะขาดประสิทธิภาพตามลงไปด้วยเช่นกันครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วไอ้ตัวของ growth hormone เนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรต่อการสร้างกล้ามเนื้อของเราครับก็บอกอย่างนี้ครับผมว่าตัวของ growth hormone ครับนอกเหนือจากเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อแล้วครับยังมีบทบาทโดยตรงต่อการเผาผลาญไขมันครับโดยประโยชน์หลักๆของตัวของ growth hormone ที่เราจะได้นะครับผมมันมีอยู่ 3 อย่างด้วยกันครับ 1 คือคุณจะเกิดสภาวะของการสลายไขมันที่ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญครับตัวของ growth hormone ครับผมมีบทบาทในเรื่องของความรับผิดชอบเกี่ยวเรื่องของสภาวะ lipolysis ก็คือสภาวะที่ร่างกายมีการใช้ไขมันเป็นพลังงานหลักได้อย่างมีประสิทธิภาพครับโดยที่ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายเพาะกายนะครับจะรู้ดีครับผมว่าตัวของ growth hormone ที่เขาซื้อมาฉีดกันเนี่ยนะครับเอฟเฟกต์หลักๆของมันคือช่วยทำให้เขาสามารถเผาผลาญไขมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่คือหนึ่งในความลับที่สายเพาะกายนะครับใช้กันในการที่แบบเขาสามารถกิน junk food กินอาหารอะไรก็ได้ แต่เขาไม่ยอมอ้วน ก็เพราะว่าเขาใช้ตัวของ growth hormone เป็นหลักนั่นเองครับอย่างที่2คือร่างกายจะมีการสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มสูงขึ้น ผ่านตัวของ IGF-1 นั่นเองครับ ซึ่งตัวของ IGF-1 ครับเป็น by product นะครับของการที่เรามีการเพิ่มขึ้นของตัวของ Human Growth Hormone ทำให้ร่างกายมีการสังเคราะห์โปรตีนที่เพิ่มมากขึ้น และมีการสร้างเนื้อเยื่อในรูปของกล้ามเนื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ และอย่างที่ 3 ที่สำคัญมากๆ คือเรื่องของการฟื้นฟูในส่วนของกล้ามเนื้อและสามารถทำให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันที่ดีเพิ่มขึ้นได้นั่นเองครับผม ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ว่าถ้าเกิดว่าตัวของร่างกายคุณสามารถฟื้นฟูได้ดีนะครับและมีภูมิคุ้มกันได้ดีครับตัวของโปรแกรมหรือว่าเส้นทางการสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็การลดไขมันของคุณ มันจะไม่สะดุดเนื่องจากว่าร่างกายคุณมันมีความสมบูรณ์แข็งแรงอย่างเต็มที่นั่นเองครับแล้วที่ขาดไม่ได้นะครับคือตัวของ Human Growth Hormone ครับผมทำให้เราดูเยาว์วัยยังคงดูเด็กอยู่ครับดังนั้นการฝึก weight training แล้วสามารถกระตุ้นตัวของ growth hormone ได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้คุณทั้งแข็งแรงฟื้นตัวเร็วสร้างกล้ามแล้วก็เผาไขมันได้เยอะแถมยังดูเด็กลงด้วยครับผม ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่า แล้วไอ้การฝึก weight training เพื่อการกระตุ้นการสร้าง Human Growth Hormone อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยมันต้องทำอย่างไรใช่ไหมครับจริงๆหลายคนเข้าใจว่าการเล่นเวทเพียงอย่างเดียวเนี่ยครับก็กระตุ้นตัวของ Human Growth Hormone ได้แล้ว ผมบอกเลยว่าคุณเข้าใจถูกครึ่งเดียวครับ วันนี้นะครับผมเลยเอาตัวของตำราตำราหนึ่งครับผมชื่อว่า Essential of Strength and Conditioning นะครับซึ่งเป็นตำราที่ใช้สอนตัวของโค้ชที่ดูแลนักกีฬาอาชีพโดยตรงครับผมซึ่งมันจะมีหัวข้อหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับโดยที่ตารางการฝึก weight training เพื่อกระตุ้นให้ตัวของนักกีฬาสามารถสร้าง Human Growth Hormone ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดได้จริงครับผมนะครับเราจะต้องทำตามระบบดังต่อไปนี้ครับหนึ่งเลยคือการฝึก weight training ในความหนักปานกลางจนกระทั่งถึงสูงครับในที่นี้คืออยู่ที่ประมาณ 70-85% ของน้ำหนัก one rep max ที่ตัวของนักกีฬาจะยกได้ครับ อย่างที่ 2 คือ rest interval จะต้องสั้นมากพอครับ อยู่ที่เพียงแค่ 30 ไม่เกิน 60 วินาทีครับ สมมุติว่าคุณฝึกท่า bench press ไปแล้วใช่ไหมครับ พักไม่เกิน 30 ถึง 60 วินาที แล้วคุณจำเป็นจะต้องกลับมายกใหม่หลายคนจะบอกว่า เฮ้ย มันเคี่ยวเกิน มันสั้นเกิน มันช้าเกิน ต้องบอกงี้ครับผมว่าตารางการฝึกสำหรับการกระตุ้นตัวของ Human Growth Hormone ครับ จะแตกต่างจากตารางการฝึกเพื่อ hypertrophy และจะแตกต่างจากตารางการฝึกเพื่อการเพิ่ม strength หรือว่าการเพิ่มพละกำลังครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณจงใจที่จะกระตุ้นให้ร่างกาย มีความเครียดมากพอในการสร้างตัวของ Human Growth Hormone ครับ คุณจำเป็นจะต้องพักสั้นร่วมด้วยครับ ดังนั้นนะครับ ไม่ควรพักเกิน 60 วินาทีครับ จะช่วยทำให้คุณนะครับ เจอกับการกระตุ้นตัวของกล้ามเนื้อและทำให้ร่างกายสามารถสร้าง growth hormone ได้อย่างเต็มที่ได้เลยครับ มาในอย่างที่ 3 ครับ คือตัวของจำนวน rep range หรือว่าจำนวนครั้งในการยกในแต่ละเซตที่คุณใช้ครับ ควรอยู่ที่ประมาณ 8 ถึง 12 ครั้งครับ แต่ในบางตำรานะครับผม คือจะมีการฝึกแบบ high rep ก็ได้นะครับ คืออยู่ที่ประมาณ 15 ถึง 20 ครั้งต่อเซต แต่เน้นในเรื่องของการพักสั้นคือพักอยู่ที่ประมาณ 30 วินาที ไม่เกิน 60 วินาทีเช่นกันครับ มาอย่างต่อมาครับผมนั่นคือเรื่องของ time under tension ครับ โดยที่ถ้าเกิดว่าเราต้องการกระตุ้นการสร้าง growth hormone ผ่านการฝึก weight training ของเราครับ ในจังหวะ eccentric หรือว่าจังหวะผ่อนเนี่ยนะครับจำเป็นจะต้องมีการยื้อไว้อยู่ที่ 2-3 วินาทีครับ การปล่อยตุ๊บลงมานะครับผมหรือว่าการผ่อนลงมาเร็วจนเกินไปครับไม่ช่วยทำให้ร่างกายมีความเครียดมากพอในการกระตุ้นการสร้างตัวของ Human Growth Hormone ครับผมและต่อมาครับก็คือท่าทางที่เราใช้ในการฝึกครับผมควรต้องเป็นท่า compound exercise เป็นหลักครับไม่ว่าจะเป็นท่า bench press squat deadlift ดึงข้อ overhead press ท่า dip for chest ต่างๆ นานาเหล่านี้ครับผมซึ่งเป็นท่าที่กระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อหลายมัดพร้อม ๆ กันครับจะมีประสิทธิภาพในเรื่องของการกระตุ้นการสร้าง growth hormone ได้มากกว่าการฝึกแบบ isolation ก็คือการฝึกทีละมัดเช่นการฝึกท่า bicep หรือว่าท่า tricep เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนั่นเองครับต่อมานะครับผมคือปริมาณของเซตนะครับผมคือจำนวนเซตที่คุณใช้ควรต้องสูงมากพอครับตามตำราว่าไว้ว่าเราควรฝึกให้ได้อย่างน้อยอยู่ที่ 4 ถึง 6 เซตจะช่วยกระตุ้นทำให้เราสามารถกระตุ้นการสร้างตัวของ growth hormone ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ดังนั้นให้คุณเอาทุก ๆ อย่างที่ผมบอกไปทั้งหมดนี้นะครับผมมาประกอบกันครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพักสั้นนะครับผมการฝึกในความหนักที่เหมาะสมคือจำนวนครั้งอยู่ที่ประมาณ 8-2 ครั้ง แล้วยกจนหมดแรงพอดีครับและรวมไปถึงการใช้ตัวของ compound exercise เป็นหลักครับผมรวมไปถึงจำนวนเซตที่มากพอครับคือ 4-6 เซตครับก็จะเป็นตัวช่วยครับที่ทำให้คุณครับสามารถฝึก weight training ได้อย่างเข้มข้นเต็มที่ และทำให้คุณสามารถสร้างในส่วนของ human growth hormone ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดด้วยเช่นกันครับ
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit 2 เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit 2ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit 2ครับผมแล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit 2ครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
และทีเนี้ยในชีวิตจริงเนี่ยเราจะต้องมีการวางตารางการฝึกอย่างไรครับ ไม่ต้องกลัวครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้นะผมอย่างละเอียดนะครับ แต่ว่าจะเป็นไอเดียคร่าวๆนะครับ ที่ทำให้คุณสามารถที่จะเอาไปประกอบควบรวมกับโปรแกรมที่คุณใช้อยู่ณปัจจุบันนี้ได้ครับ โดยที่ตัวของ main lift นะผมก็คือท่ายกหลักของคุณในแต่ละวันครับ เช่น วันนี้คุณฝึกกลุ่มกล้ามเนื้อ push นะผมก็คือมันจะมีการฝึกอกหัวไหล่หลังแขนพวกนี้ใช่ไหมครับ การฝึกอกของคุณในท่าแรกควรจะต้องเป็นการฝึกที่เข้มข้นที่สุดครับ โดยที่คุณจะต้องฝึกนะครับผมในจำนวนครั้งอยู่ที่ 8-12 ครั้ง แล้วหมดแรงพอดีครับ ซึ่งความหนักจะอยู่ที่ประมาณ 70-85%ของ one rep max ของคุณใช่ไหมครับ ทีนี้นะครับผมให้คุณพักสั้น เพียงแค่ 60 วินาทีไม่เกินนั้นนะครับ และให้คุณกลับมาฝึกใหม่นะผมเป็นจำนวน 4-6 เซตในท่าแรกครับ และถ้าเกิดว่าคุณอยากจะกระตุ้นตัวของ growth hormone เพิ่มเติมขึ้นมาครับ ในท่าที่ 2 คุณก็สามารถใช้ระบบการฝึกนี้ซ้ำได้ในท่าที่ 2 ครับ และส่วนที่เหลือของการฝึก คุณก็กลับมาสู่ตารางการฝึกเดิม แล้วก็ใช้เวลาพักแบบปกติเหมือนเดิมคืออยู่ที่ประมาณ 90-120 นาทีเหมือนเดิมแหละครับ หรือถ้าเกิดว่าวันนี้คุณอยู่ในตารางของการฝึกขานะครับผมก็ให้ฝึกท่าแรกที่มีความเข้มข้นสูงครับเพราะต้องบอกอย่างนี้ว่าถ้าเกิดว่าคุณเอาการฝึกที่มีการพักสั้นเนี่ยนะครับไปไว้ตอนท้ายสุดครับผมครับการกระตุ้นตัวของกล้ามเนื้อจะขาดประสิทธิภาพลง ดังนั้นการสร้างในส่วนของ human growth hormone ก็จะขาดประสิทธิภาพลงเช่นกันครับดังนั้นทำในช่วงที่ร่างกายของคุณ fresh และมีความพร้อมมากพอและมีพละกำลังสูงสุดครับจะช่วยทำให้คุณเนี่ยครับผมสามารถกระตุ้นในส่วนของ human growth hormone ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับผมคือเน้นหนักไปที่เรื่องของการฝึกในท่าแรก ที่เป็น compound exercise ที่มีความหนักมากพอ และคุณควรต้องพักสั้นนั่นเองครับซึ่งจำนวนท่าที่คุณจะใช้ฝึก ในแต่ละโปรแกรมของคุณนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะมีการวางลำดับการฝึกท่าอย่างไร แต่ท่าแรกควรเป็น compound เสมอ และหนักมากพอ และพักให้สั้นมากพอ เพียงแค่นี้คุณก็สามารถกระตุ้นตัวของ growth hormone ได้อย่างเต็มที่แล้วครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปนี้ครับผมนี่คือ L-leucine ครับเป็นอาหารเสริมประเภทกรดอะมิโนสำคัญที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า BCAA ถึง 4 เท่า ช่วยเร่งการสร้างกล้ามเนื้อ ป้องกันการสลายตัวของกล้ามเนื้อ ลดอาการเมื่อยล้าจากการฝึกหนัก ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อหลังการบาดเจ็บ และช่วยให้ร่างกายใช้โปรตีนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ต้องการปลดล็อกพลังการสร้างกล้ามเนื้อของคุณ เข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
ดังนั้นครับสิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารในคลิปนี้ก็คือ การที่เราเข้ามาสู่ยิมนะครับ การที่เราตั้งใจที่จะมาเล่น weight training ครับผมเราควรต้องได้ประโยชน์สูงสุดจากการที่เราสละเวลามาอยู่ในนี้แล้วนะครับผมมาอยู่ในยิมแล้วครับ อย่าปล่อยเวลาให้มันล่วงเลยผ่านไป อย่ามัวแต่สนใจเรื่องของการเล่นมือถือ อย่ามัวแต่เออระเหยลอยชายเล่นไปขำๆนะครับผมจริง ๆ แล้วนะครับการฝึก weight training ถ้าเกิดว่าคุณฝึกได้ถูกระบบ ฝึกได้อย่างถูกต้องครับ คุณจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีมาก ที่ชัดเจนมาก แล้วก็เห็นผลที่เร็วมากๆเลยครับ และที่สำคัญครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในระบบนี้เป็นนิสัยครับ ผมบอกเลยว่าการพัฒนาของ performance ของกล้ามเนื้อของการลดไขมัน ภาพรวมของคุณนะครับผมมันก็จะดีมากขึ้นตามไปด้วยในทุกๆเดือนที่คุณอยู่ในโปรแกรมการฝึกของคุณนั่นเองครับ ดังนั้นนะครับผมอย่าสูญเปล่านะครับผมกับเรื่องของเวลาในการอยู่ในยิมครับทำให้ถูกต้องทำให้เต็มที่แล้วคุณก็จะได้ประโยชน์สูงสุดจากการฝึกของคุณนั่นเองครับผมอันนี้ก็อยากจะฝากไว้เลยครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคุณดีๆที่ผมนำเสนอทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ